มาหลอดฟาร์มกับ Krizzix บอกเลยครับว่ารวบปั๊บ โดดปุ๊บ ปาดแตกทั้งทีม มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง ไว้ดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ไอ ดี RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมมีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม RoV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง ก็สามารถขายกับทางเพจ สนใจติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด ได้เงินเลยทันที
กูว่าไอ้
เล่นสบายใจกู
ไอ้ไปไอ้ไปซวยจัดอะตาตาเนี้ยกูว่าไอ้ไปโคตรสวย
เฮ้ย ทำไมครับ
ทำไมวะ
แต่ว่า
ว่าไปน่าจะโดนชนรัวๆเลย
<laughs>
พวกกูมากกว่าเชื่อกูเลย คือคือเลนนู้นนะคนเยอะเลนกูคนเดียวมึงว่ามันชนใคร
กูว่ากู มันต้องเป็นกูไม่ก็มึงอ่ะ
อืม
ก็ไม่สักตัว
คือเอลสูอะไม่โดนหรอก
มันอาจจะเข้ากูก็ได้
เออกับเซี่ยวอะไม่รู้ใครอะ
แบบเปิดกูก่อนกูจะได้เล่นไม่ได้
จบบนจบบนจบบน
แต่มัน
โอ้โ
มันสับได้
อ่ากูแย่งเวลไงกู
ห
เอา
ได้เวลซานิดซานิดฟาร์มนะซานิดฟาร์มจบบน
มึงเชื่อกูยัง เหี้ย กูบอกแล้วไอ้สัตว์
โอเค
จากประสบการณ์การเล่น offlane มาหนึ่งร้อยปี
ไอ้นั้นออฟอ่ะ อะ ฝั่งนู้นใครโลมอ่ะ มิเจียนเหรอ
ฝั่งนู้นไอ้ไม่มีลม
อ้าวไม่มีลมโอ้
What the
ตายรีบ
โอ้โห
fuck
ตีตายรีบตีรีบตีน้องรีบตีน้อง
คนสามตัว
ชัดเลย คลิปกลางรวยๆคลิปกลางรวยๆ เฮ้ย รอรอรวบได้บอส รอมันหนึ่งรอมันหนึ่ง เฮ้ย มันไม่หนึ่งว่ะมันเป็นว่ะ
รอ รอสกิล
โอ้โห
หนึ่งแล้วมันหนึ่งแล้ว
โอ้
อืออืออุ้ยเอ้ยเอ้ย เออ
สวยเอาเลยเพื่อนตรงอื่นสนุกไม่เป็นไร
ตัดคลิปตัดคลิป
ตรงกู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 ตกเข้าโอ้โห
ตัดคลิปรวยๆ ตัดคลิปรวยๆ
บนบนสิบตัว
แปะ
แดงได้เนาะ
มามามา
เอ้ยมันไปแล้วนะมันไปตรงนั้นแล้วนะ
มามา
เฮ้ย
ตัว
ได้มาได้
ลิงด้วย
ปั๊บ ปัด
ตันให้ตันให้ตันให้
สวยสวยสวย
โอ้ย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 ยี่สิบตัวโอ้
รับ damage ให้เพื่อนรับ damage ให้ปาดอีกทีนึง
ปัดโอ้โห โดด โดดเลย โอ้โห โดดไม่ทัน
<laughs> ออกอะไรดีเปิด map ดีกว่าเว้ย
เออ เปิดแมปเลย เอาแบบวิ่งไล่เลย เปิดแมปแล้ววิ่งรวบมังกรรวยๆ บรับ เฮ้ยเชี่ยอะไร
เฮ้ย
ที่มันมา
วะเนี่ย โดดสวน โดดสวน
ว่าแล้ว
จำประจอมปัด
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวหนึ่ง
มังกร อ้า มังกร
แล้วไปเยี่ยตัวมัม
ลืมโฟกัสมังกร
ไปสูไป
เอ้า
เออ
สวย
ตายหมด
ทำให้อยู่กันเฮ้ยเฮ้ยตายตายแล้วซูมที่อะไรนะ
ไอ้ไอ้เหี้ยมือมือกูเปียกอยู่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งแดกน้ำมาไอ้สัส
<laughs>
อ๋อ
ลืมโฟกัสมังกรเลยเมื่อกี้ ไม่
น้ำอะไร
เดี๋ยวมันได้ object คู่เลยแต่มันตายหมดนะ
เงย เออ มันตายหมดใช่
มันไม่ได้อะไรหรอก
เนี่ย มาอยู่ล่างนั้น
เห็นปะ
ซานิส เอ เอฟ
โหเครื่อง
สนิทจ๋าขอปาดทีนึง แบะ
ไม่รอดนะไม่รอดแล้ว
ยำบะจอมแปะ
ทำดีให้เว้ย
ไป
มาเลยมาเลยน้อง
เฮ้ยไอตัวนี้หลงไอตัวนี้หลงโอ้โห
เฮ้ย
ทำดีให้
ฟิกเกอร์
ดีให้
นี่ไง
สวยสวย นิดเดียว
นี่ไง
นิดเดียว นิดเดียวกูไป
จอกอให้เพื่อนจอ
ช่วยให้
ละ
กอให้
ช่วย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 
ฝากฝากต่อด้วยไปไอไปตีป้อมไอไป
ไปเอามา เออ
ฝากฝากต่อด้วยไปไอไปตีป้อม
ช่วยช่วย ช่วยเจ็บบิดแตกมา
ชัดเลย
พี่มือผมลื่นพี่ ชิบหายร่างแตกไปเนี่ย
พี่ผมเลื่อนพี่ กางเกงเจ๊กางเกง
กูมีอันติสิบสิบสิบเก้าวิ
โอ้ยตัวเล่นอยู่ทุกที่ทุกเวลา
ตายเจ๊เจ๊คิดว่า
กระโดด จัมปะจอมอุ้ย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 ทำไมมันยกสอง
ตอนเนี้ยตอนนี้
รอมันชนรอมันชนอยู่
รอบ เฮ้ยสดิฟอ
จำประจำอุ้ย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 ทำไม
มีมีอันตีนะมีอันตีนะ
ไม่เป็นไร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  กูมีกูมีซีซีไว้ยิงป้อมไปเลยเว้ยยิงป้อมไปเลยเว้ย
รอแป๊บไม่มี skill อ่ะไม่มี skill
สวยน้องสวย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 
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
เฮ้ย
เอาฟ้าได้เอาฟ้าได้
ซานิสซานิ
เฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ย
สซานิสเอเอฟ
ไม่ได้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  ได้ก็เฮียไม่โดนทักสกิลเลยแต่
<laughs> เอาไม่ได้แอซิดด้วย ชัดเลยเอาดังไหม
ปิดปิดปิด
เออปิดบอลก่อนกันนะ
ปิดปิด
กวนตีนะ
ได้
แบบนี้ เอ๊ะ
อยู่ไหนอะ
โดนโดนโดน
หายไปไหน
ปัด
เฮ้ยกูขัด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 
อ่ะ
เออดังมา ปัด
ตัวดี
หลังนี้มีเปล่าวะ อ่าฮันแน
ก็นี่ อ่า
่ ฮันแน
อ่าแล้ว
่
รู้ตัว
นี่ยิงทะลุตัวดาร์กไปเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย
อย่างนี้ยังไง
แล้ว
สวย
นั่นนี้
ก็แตกไงกูกลับบ้านรีมานานแบบ
ได้นะสวย
อุ้ย
ได้เมีย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
มันไปแล้ว
อันติสิบห้าวิ
ปุ๊ก
อันติสิบห้าวิ
จู้
โดดไปแล้วยำประจอม
หลบได้ก็เท่านั้น
นี่ไง
จะไปไหนจะไปไหน
อะไรเอ้ยตั้งใจให้กูหน่อย ตั้งใจให้กูหน่อยวางแผนสวย
จะไปไหนจ๊ะปัดไป
จะไปไหนจ้า
ไปจุกอะไร
สวยคนสวยมาก
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ได้เดินเลย
เวอร์จัดเวอร์จัด
ไม่อยู่อยู่
จับยา
เวอร์จัดชดใน
ติดกำแพงน่ะถ้ามันปีนกำแพงได้คือมันแปลงร่างเป็นกำแพงนะ
เวอร์จัดชดใน
มันสิงกำแพงมาแล้ว มันเป็นหนึ่งในกำแพงก็ไม่แก
อันติหกวิ
เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
อันติสามวิ
ออกแรงได้เว้ยปาดแรงๆเลย
รับ เออปาดทูดาเมจ ปาดทูดาเมจแล้วก็เผา
เออ
เอาเปล่าเปล่าปะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยกูโดดไปไหน กูโดดไปไหน
ได้ได้น้อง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 
ได้โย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 ไป
เออกูเตก
เออ
นี่ก่อนไป ก่อนไปแต่ละตัว ไอ้ป้าหนึ่งหนึ่งชนะ
ดักไว้ดักไว้เอ่อไปไปโผล่ไปไปโผล่ เฮ้ยบอสตัวโผล่
อ้าว
โอ้ยกูโผล่ได้เลย
ชัดเลย
จับเลย จับเลยเหินเลยอ่ะ
ยืน มีโดดครับมีโดด
อุ้ยล้าง
โดดดักโอ้โหล้างรอ
ไอ้ไอ้นี่ก็ได้
โอ้ย
เลย
ไอ้คิดถ้าโดนนะ
ล้างมันล้าง
ปัด
กูลอยไปดีลอยไปดี
สโลสโลสโล ได้หมดได้หมดได้หมด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูมันยก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไปได้ไป
โอ้โหเกือบตายอย่าอย่าชิ่งมา อย่าชิ่งมาขอร้อง
กว่า
อย่าชิ่งมา
เป็นไงล่ะไอ้
น้อง
เฮ้ย
เหี้ยกูยิงโดนแล้ว
สวยสวยสวย
ไฮ
สวย
เฮ้ย
ไลท์ไฮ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 
สวย
อะไร
ไฮไลท์ไฮ
ไลท์ไฮไลท์
อะไรเอาไปลงตอรี่เอาไปลงตอรี่
ไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์แล้ว ต้องเล่นอีกเล่นอีกร้อยเกมได้คลิปนะ
เฮ้ย เอ้ย
ขนมครกเจ๊แขก
โดดดัก เออโดดดักทำไม <laughs> ตายเร็วเกินเฮ้ยเดี๋ยวรอจังหวะเข้าป้อมไหม
สะบัดโอกัน
มีฟิกไหม เงียนตินะ
มี เออกูอยู่ในป้อมกูเล่นไม่ได้
อืม
เล่นเปล่าจะเล่นไหมล่ะ
ได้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 
แต่ไป ไประวังนะเพื่อน
เฮ้ยมันทุบไปแล้ว ย่ำเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่ำคนละฝั่งกัน
เปิดแบบให้เปิดแบบให้
อยู่ที่กูสามตัวเลย
อุ้ยไม่ตาย ปัด
สวยสวย
สวย
โอ้ย
หลังหลัง
นัวจัด
เฮ้ย
มีตัว
นัวจัด
อ่ากูรวบให้เพื่อน
เฮ้ยทีนี้ทีนี้ซอย
ปัด
สวย
เอ้
ทีนี้ซอยทีนี้ซอยทีนี้
ชิบหายตายหมด
ย ตีดีซอยโอ้โหหมด
ตายหมดตายหมด
เรียบร้อย
หมดดง
กว่าแล้วตายหมดไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เดินเดินเดินกันดีๆเว้ย
เดินด้วยกันเดินด้วยกัน
เดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวด้วยกัน
ไปลิงอยู่บนลิงอยู่
เคลียร์บน
เคลียร์
บนได้
ไปเคลียร์บนก่อนไปเคลียร์บน
เคลียร์บอลก่อนมาเคลียร์บอลก่อน ยืนรวมกัน รวมกันเราอยู่
ไอ้เหี้ย
แอมบิเจน
โบเดียวไม่ตายอ่ะทุเรศอ่ะ
เฮ้ยเอาปะ
ได้ได้
ยำประจำ
สวย
ตี
แพระ
เฮ้ยกูมาอยู่กู
สวยไฮไลท์คลิปไฮไลท์คลิป
โอ้ยตีลี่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 
มาอยู่
หายแล้ว
ตี
เอ้ย
ผ่านได้ผ่านได้
ลี่ตีลี่
สวย
เอ
กูผ่านได้
สวย
อ
สวย
เอ
เนี่ย
เออตาย
อ
เฮ้ย
อ่ะ
ตีลี่อยู่บนโอเคตัวบัง
อย่าง
ดอมัน
อยู่บนสอง
นี้สวย
มันลึกจัง
ไปไปไปโฟกัสบนไป
อุ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยตีลี่ตีลี่ตีลี่
มันมีลิงอยู่
เอาอีกแล้ว
ตีลี่ได้ปะตีลี่ได้ปะ
อ๋อกูเล่นรองเท้าก่อไอ้เหี้ย
ปัด
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ทันนะเฮ้ย
เอ้ยสวยสวยโย
รถสวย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 
สวยแล้วอันนี้สวยแล้ว
สวยโยสวยโย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ลิง
สวยโยสวยโยสวยโย
ลิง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 
ปัดแปรด
ลิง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 
ซอยกูซอย
วาย
ลิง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  ปัดแปรด
ตีรีตายแล้วหายห่วงแล้ว
อันติสิบวิอันติสิบวิ
ได้เวลาพวกมึงไม่ได้เดินแล้วทีเนี้ย
เอ้ยจบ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 ไปจบ
พวกมึงจะไม่ได้เดินพวกมึงจะไม่ได้เดิน
เป็นบ้าน
สวย
พวกมึงจะไม่ได้เดินไอ้เหี้ย
ไปไหนไอ้ลิงไปไหนไอ้ลิงไปไหน
มึงจะไม่ได้เดิน
สวยสวยอุ้ย
พวกมึงจะไม่ได้เดิน
ลิงไปไหนอือสวย
อุ้ยอุ้ยสวยสวยเว้ย
เย้ ย่ำประจำเข้าไปกลางวง
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้กา what the
ไก่กาว่ะ
fuck มึงอะไก่ไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยและสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ